สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็เป็นวันหยุดยาวช่วงสงกรานต์มานะคะที่ฉันก็เพิ่งมาทำงานเหมือนกัน วันนี้ยังอยู่กับอาจารย์ประเมศ อินทรชุมนุมนะคะอัยการเชี่ยวชาญพิเศษเหมือนเดิมค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาทิตย์นี้3
นะคะ
วันติดเลย
3 วันติดเลยดิฉันไม่มาส่งน้องมาแทนอาจารย์ก็ยังอยู่ตั้งแต่อังคารพุธมาวันพฤหัสเลยนะคะ
ติดเลยยันตมงสมบัติหนีเที่ยวหมดแล้ววันนี้อ้าว
<laughs> ทุกคนหนีเที่ยวหมดเลยยกเว้นอาจารย์ประเมศนะคะเห็นอาจารย์มีคำถามที่ท่านผู้ชม
ครับ ครับ อ่ะ อันตอบคำถามก่อนเมื่อวานที่ออกรายการนะครับกับคุณอิทธิพัฒน์เนี่ยแล้วก็มีคนถามเข้ามาผมตอบให้เลยนะครับขออนุญาตเติมนิด
ค่ะ
<laughs> เติมสายตาหน่อย
ค่ะ
คือคดีแรกก่อนคดีแรกเนี่ยคุณสมศักดิ์ถ้าคุณสมศักดิ์ฟังอยู่ฟังด้วยนะครับคุณสมศักดิ์ ที่โทรมาถามเรื่องของคุณจุฬารัตน์บุตรสาวนะไม่ใช่บุตรสาวดิ
ค่ะ
บุตรชาย
บุตรชาย
เพศทางเลือกนะครับในข้อเท็จจริงนะได้ว่าเป็นเพศทางเลือกโดนข้อหาว่าลักทรัพย์นายจ้างคือมีคนไปเอาบัตรท่านบอกว่าอย่างนี้ท่านบอกว่าเอามีคนขโมยบัตรของลูกๆไปลอกลูกจุฬารัตน์เนี่ยไปแล้วไปสมัครคาราโอเกะ
ค่ะ ค่ะ ของลูก ค่ะ อืม
แล้วต่อมาก็มีการขโมยของไอ้ของที่หายนี่เป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
ค่ะ อืม
นะครับหรือแล็ปท็อปเนี่ยผมจำไม่ได้ราคาเป็นแสนเหมือนกัน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ และหายไปแล้วเขาก็เอาบัตรประชาชนเนี่ยมาบอกมาแจ้งความ
อืมอืม
เพราะคนไปสมัครงานมีบัตรและเป็นบัตรของจุฬารัตน์
ค่ะ แล้วเอาไปสมัครงานด้วย
ก็ส่งให้อัยการก็สั่งออกหมายจับเพราะเชื่อว่าเป็นคนเดียวกัน
ค่ะ อืมนะคะ
แต่ต่อมาพอไปจับตัวแล้วปรากฏว่าคุณจุฬารัตน์บอกไม่ใช่เธอไม่เคยไปที่คาราโอเกะบัตรหายโอเคครับอัยการเจ้าของสำนวนเขาก็สั่งสอบสวนเพิ่มเติมจนได้ความข้อเท็จจริงในระดับหนึ่งเขาก็มีความเห็นไปแล้วเขาสั่งสำนวนไปแล้วแต่ขออนุญาตที่จะไม่บอกว่าเขาสั่งว่าอย่างไร
อืม อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้เนื่องจากมันมีปัญหาซับซ้อนก็เสนออธิบดีคดีอาญาธนบุรีคือท่านกมลพี่กมลนะครับก็ดู
อืมค่ะ
เช็คไปแล้วก็ท่านอธิบดีก็บอกมันยังมีข้อที่น่าสนใจอยู่ดังนี้นะครับให้เล่าให้ฟังได้ไม่มีปัญหาทุกคำถามท่านถามมาเราก็มีคำตอบเท่าที่ตอบได้นะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
คือหนึ่งเขาบอกว่าบัตรประชาชนเนี่ยคุณจุฬารัตน์แจ้งหายบ่อยมาก
อืม หลายครั้งหายไปหลายครั้ง
หลายครั้งนะหลายครั้ง ประการที่สองเนี่ยอัยการเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าลายพิมพ์นิ้วมือแฝงที่อยู่ใน
ค่ะ อืม
ได้ในที่เกิดเหตุกับลายมือคุณจุฬารัตน์เนี่ยไม่ตรงกันอันนี้ไปได้ไหมโอเคนะแต่ว่าบัตรประชาชนเนี่ยหายบ่อยแต่มันมีแม่บ้านอีกคนหนึ่งที่ให้การยืนยัน
ค่ะ ไม่ตรงกัน ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะว่าเห็นคุณจุฬาลักษณ์เหรอคะ
ว่าเห็นไปนะเขาว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อ นะคะ
แล้วก็มันมีการคือมันเป็นห้องเนี่ยมันถูกเจาะเข้าไปแล้วหยิบของออกมา
อืม ค่ะ อืม
แต่มีแม่บ้านคนหนึ่งเห็นอันนี้ข้อเท็จจริงในสำนวนเขาว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ
จะจริงจะเท็จข้อเท็จจริง
อืม
มันไม่ใช่ข้อจริงทั้งหมด
ค่ะ
ท่านทิบดี อาญาธนบุรีก็เลยสั่งสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อให้ข้อเท็จจริงนั้นกระจ่างชัด
อืม
ว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วนัดไว้วันที่20เท่าไหร่นะ20 เท่าไหร่นะ 20 25 พฤษภาโอเค
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ 20 อ๋อเดือนหน้านะคะ
ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ
อืม
ได้คำตอบยังไงแล้วก็จริงๆผมคุยกับท่าน
ค่ะ
อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาธนบุรีถามเขาบอกไปถามท่านได้ท่านมีคำตอบให้นะครับ
อืมนะคะเดินไปที่ศาลเลยก็ได้
ที่ได้ฮะไปที่อัยการนั่นแหละไปถามว่าเพราะอะไรเนี่ยเขาจะมีคำตอบให้นะครับของเราเราไม่ได้กลัวอะไรนั่นเรื่องที่หนึ่งนะครับของคุณสมศักดิ์และคุณจุฬารัตน์
ค่ะ อืมอืมอืม อืม ค่ะ อ่า
เรื่องที่สองที่จากเมืองพัทยานะครับอัยการจังหวัดพัทยาก็เพิ่งย้ายไป
ค่ะ อืม
จากสระแก้วอัยการจังหวัดนะไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
นะเพราะเพิ่งมาวันที่หนึ่งเจ้าของสำนวนเนี่ยคือคุณจันทคามเทียมทัน
อืม ค่ะอืม
อัยการจันทคามเทียมทันนะครับผมสอบถามแล้วคดีของที่คุณน้อยโทรมาบอกว่าสามีชื่อคุณสมชายกับพวกถูกกล่าวหาว่าลักน้ำมันของนายจ้าง
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งนัดส่งตัวอีกครั้งหนึ่งวันที่3 พฤษภาคม 2556 นะครับแล้วก็มีทนายไปติดต่อบอกว่าคดีนี้ล้มได้อัยการเขาเรียก
ค่ะ อืม
100,000 บาท
ค่ะ
นะครับ
จริงไหมคะ
ผมไปถามแล้ว อัยการจันทคามบอกพี่ผมยังไม่รู้เรื่องเลยสำนวนผมยังอ่านไม่จบเลยผมถามว่ามีทนายมาติดต่อไหมเขาบอกไม่เคยมีใครมาติดต่อแล้วก็อยู่ที่ทำงานเนี่ยเขาจะไม่คุยกับใคร
<laughs> ค่ะ อา นะคะ อืม แสดงว่าถ้าใครที่บอกมีการแอบอ้างแน่นอน
แล้วผมก็ถามหัวหน้าธุรการนะครับผู้อำนวยการตอนนั้นก็ถามมีใครไปประกันเรื่องนี้เป็นทนายมั้ยเขาก็บอกเขายังเช็คไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่บอกดูด้วยแล้วกันแล้วก็พยายามจับตาดูเรื่องนี้นะใครที่มาประกันเนี่ย
อืม
ดูด้วยที่เขาไปบอกผู้ต้องหาว่าเสียแสนเนี่ยแล้วคดีจะล้มผมก็บอกคุณจันทคามอัยการจันทคามเทียมทันเนี่ยบอกว่าสั่งคดีไปตามรูปสำนวน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผู้ต้องหาเขาบอกเขาไม่ผิด
ค่ะ
แต่ผมก็ไม่ได้มาขอว่าคุณต้องบอกไม่ผิดนะว่าเป็นแฟนรายการผมไม่ใช่นะ
อืมอืม <laughs>
ว่าไปตามสำนวนถ้าพยานหลักฐานสอบสวนว่าผิดก็ฟ้องไปแต่ถ้าว่าไม่ผิดก็ไม่ฟ้องก็เท่านั้นแหละครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ว่ากันไปตามข้อเท็จจริง
ว่าไปตามเนื้อผ้าเลยสำนวนมายังไงก็ไปอย่างนั้น
นะคะ อืม
นะครับเอานะอันนี้ก็เป็น
ค่ะ หมดเลยหมดหรือยังคะ
ที่หมดคำถามแล้วสองคำถาม
นะคะแต่มีท่านผู้ชมมารออาจารย์อยู่แล้วนะคะส่วนเมื่อกี้ถ้ามีของใครมานะคะคุณสมศักดิ์
รอแล้วใช่ไหมเอ้า คุณสมศักดิ์กับคุณน้อย
กับ ถ้าฟังไม่ทันเมื่อสักครู่เข้าไปดูใน www.rawangphai.com ได้นะคะตอนนี้มีสายจากทางบ้านมาแล้วนะคะคุณราชนีค่ะปรึกษาเรื่องของที่ดินค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคโอเค นะครับ อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญเลยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ดิฉันอยากเรียนถามเกี่ยวกับว่า ดิฉันซื้อที่นะคะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นที่ผืนผ้าใหญ่ ๆ เลยนะคะ แล้วเขาก็ตัดขายนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตัดขายทีนี้ตอนที่ดิฉันซื้อมันยังไม่มีถนน
ครับ
ดิฉันก็บอกว่านี่แล้วมันจะมีถนนไหมพ่อก็บอกว่ามีตอนนี้พ่อก็เสียไปแล้ว
อืมอืม ค่ะ
เสียไปแล้วท่านนี้ก็พวกลูกๆเขาได้รับสมบัติเขาก็แบ่งกัน
ค่ะ
แบ่งกันเขาก็ให้ดิฉันได้ไปชี้เขต
อืมอืม
ชี้เขตดิฉันก็อ้อล้อกับคนไปรังวัด ว่า ดิฉันไม่มีถนนจะเข้าเนี่ย
ครับ
ลำบากจังเขาบอกนี่ไงเขาก็ทำไปแล้วเนี่ยเขาแบ่งไว้อ่ะ10 วา เขาบอกถ้าไม่ทำไว้อะนะเดี๋ยวพี่น้องมันจะฆ่ากันตายถ้ามันโกรธกันนะมันจะไม่ให้
อืม
ถูกต้องแล้วครับ
ออก
ค่ะ
<laughs> แล้วยังไงต่อ
อืม
แล้วตอนเนี้ยดิฉันไปขอเขาออกเขาไม่ให้ออกแต่ดิฉันยังไม่ได้ไปอยู่นะฮะ
ออกอะไรนะฮะขอไปออกอะไรฮะ
อืมอืม
ขอออกถนนน่ะถนนนี่มันก็ชนที่ดิฉันเลยเขาตัดมันก็ชนที่เลยมันก็เป็นชิ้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 นน่ะดิฉันก็ไปดูจากกรมที่ดินแล้วอ่ะ
อ๋อ ค่ะอืม
ถนนมันชนเลยอ่ะแต่ดิฉันขอเขาว่าดิฉันอยากจะไปถมแล้วจะไปปลูกบ้านเล็กๆอยู่อากาศมันดีเขาไม่ให้อ่ะเขาบอกเขาไม่ให้เพราะว่าเขาไม่ได้จดจำยอม
อืม
จดพระราชจำยอม
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่เป็นแนวถนนแนวยาวไว้เหรอ
ก็10 วาก็เมื่อก่อนมันไม่มีเลยทีนี้เขาไปทำเรียบ
10 วาแล้วความกว้างนะฮะความกว้าง
กว้าง10 วาใช่ไหมเขาเรียกว่า10 วาใช่ไหมรถจำไม่ได้อ่ะ
ไม่ยาว อันนั้นยาว10 วากว้างต้องถามว่าเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะ
อืม
ดิฉันก็เห็นบอกว่า
ทีนี้ ในรูปแผนที่เขียนว่าถนนไหมล่ะครับ
10 เมตรหรือ 10 เมตรหรือ10 อะไรเนี่ยดิฉันก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเรื่องนี้
ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรในรูปแผนที่ของโฉนดที่ดินของเราเนี่ยมีคำว่าติดถนนสาธารณะไหม
มันแต่ว่าถ้าไปดูกรมที่ดินมันติดเลยมันชนเลยอ่ะ
ไม่ในแผนที่ในโฉนดก่อนในโฉนดโฉนดอยู่ในมือไหมครับ
โฉนดไม่มีเก็บอยู่ข้างบน
อ๋อค่ะ
อ๋อต้องดูโฉนดอย่างนี้นะคือ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ผมตอบไม่ได้หรอกว่าเขาตัดถนนให้หรือไม่ตัดถนนให้แต่วิธีที่เราจะตรวจสอบเปิดโฉนดมาปั๊บเนี่ยดูหน้าโฉนดปั๊บมันจะเขียนที่ทิศเหนือจดใครจดใครแล้วมันมาที่ตรงไหนที่ติดถนนถ้าเขียนว่าถนนสาธารณะเราไม่ต้องขอใครครับเข้าออกได้เลยถ้าเขาไม่ให้เราเข้าไม่ให้เราออกก็แสดงว่าเขา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
เขาไม่ได้เขียนค่ะเขาบอกว่าเขาแบ่งให้ลูกให้หลานเขาเข้าเขาบอกว่าเราไม่เกี่ยว
ค่ะ
ไม่
อืม
มนุษย์ต้องไม่ปิดกั้นกันไม่แล้วทางอื่นเรามีออกไหมล่ะ
ค่ะ
ไม่มีตันหมด
ไม่มีก็ต้องออกทางนี้
ไม่มีเลย
เลยตันหมด
แหละครับ
อ๋อเป็นทางตาบอดตอนที่ไปซื้อไว้ใช่ไหมคะตอนแรกยังไม่มีถนนเลยแล้วไปซื้อของพ่อเขาไว้พ่อเขาบอกว่าจะมีถนนแต่
เลยอ่ะ
เขาจะแบ่งถนนให้
ตอนนี้พ่อเสียชีวิตไปแล้ว
เขาบอกมีตอนนี้พ่อก็ตายลูกเขาบอกว่า
แล้ว
อืม
พ่อก็ตายไปแล้วไม่เกี่ยว
ลูกก็เลยบอกไม่เกี่ยวกัน
ไม่ ใช่
ค่ะ
พ่อตายแล้วเนี่ยสัญญาที่ดินเนี่ยของพ่อพ่อตกลงเอาไว้ยังไงมันก็เป็นไปตามนั้น
อืม ค่ะ
สัญญาไม่มีพูดปากเปล่า
ทีนี้ อันไหนครับ
อ๋อเป็นพูดปากเปล่าไว้
ผมถึงบอกดูระวางในที่ดินไงปากเปล่าแต่ดูระวางในที่ดินกันเป็นแนวถนนไหมถ้ากันเป็นแนวถนนต้องเป็นถนนครับ
ค่ะ ค่ะแล้วทำยังไงได้บ้างคะอาจารย์
ก็ต้องไปดูในระวางหนึ่งผมที่ผมบอกหนึ่งให้ดูโฉนดตัวเองก่อนมีแนวเขตถนนไหมประการที่สองไปดูที่ระวางในระวางมีการวัดแนวเขตกันถนนไหมกว้างยาว10
อืม ค่ะ มีวัดไว้อืม
วาอาจจะกว้างสักวา2 วาเนี่ยวาหนึ่งเนี่ยมันเป็นแนวถนนไหมถ้าเป็นแนวถนนนั้นเจตจำนงของผู้เจ้าของที่ดินต้องการให้เป็นถนนเพราะฉะนั้นใครจะมาปิดกั้นไม่ได้แต่กรณีแบบนี้ผมบอกให้มันเป็นทริคอยู่อันหนึ่งมีเทคนิคอยู่อันหนึ่งไอ้คนที่อยู่ข้างหน้านะก็จะขอค่าทางออกไง
อืม อืม ค่ะ อืม ใช่ ส่วนใหญ่นะ
ใช่ไหมล่ะ
ไอ้อย่างนั้นก็สู้นะแต่ว่าคุยกับเขาเขาไม่คุยด้วยเลยอ่ะ
คะ อืม
ไม่เป็นไรครับถ้าไปดูแนวถ้ามันมีแนวถนนอยู่แล้วเราก็เข้าออกได้
ค่ะ
ฟ้องก็ฟ้องกันไปไม่เป็นไร
ก็
ถนนมันก็ยังไม่ถือว่าทำนะแต่ว่าเขาแบ่งไว้แค่นั้นแต่ยังไม่มีใครเข้าออก
นั่นแหละครับถนนน่ะคือช่องทางถนนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องลาดยางมะตอยนะทางดินก็เป็นถนนครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ขอให้มีแนวเขตถนนไว้ก็ใช้ได้ครับ
อ๋อ
ไปดูไปตรวจดูโฉนดและก็ระวังที่ที่ดินด้วยครับ
อืมแล้ว ค่ะ เราก็เข้าออกตรงนั้นได้เลยนะคะ
ใช่แต่ถ้าเขาไม่ทำให้เราก็ฟ้องให้เปิดทางภาระจำยอมครับ
ค่ะ นะคะ
มีได้แค่นี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะลองดูโฉนดก่อนนะคะ คุณรัชนก
รัชนีกร
รัชนี
ราชนีนะคะ คุณรัชนี
<laughs> โอเคนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคือต้องไปดูนะครับอย่างที่ถ้าท่านผู้ชมจำเราได้นะสังเกตนะผมจะให้ไปตรวจก่อน
ค่ะ นะคะ คือมันต้องดูก่อนใช่ไหมอาจารย์ อืมอืม ค่ะ
คือยังไม่อยากให้มีเรื่องทันทีคือไปตรวจก่อนว่า
อืม ค่ะ
โฉนดมันแบ่งเอาไว้ไหมสมมติถ้าในโฉนดของเราไม่ได้เขียนแนวถนนเราไปดูในระหว่างที่ดินที่ว่าเผื่อบางทีผู้ตายเนี่ยก็อาจจะมีรังวัดไว้แล้วว่าเป็นแนวถนนแสดงว่าเจตจำนงของเขาว่าไอ้ลูกไม่เกี่ยวไม่ได้ลูกไม่เกี่ยวได้ยังไงในเมื่อรับทรัพย์สินของพ่อย่อมรับโอนทั้งสิทธิและหน้าที่ในกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นมาด้วย
อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็ที่ดินนั้นเป็นของพ่อแล้วก็โอนให้ลูก
จะเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ก็ให้พ่อเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
<laughs> นะคะนะมาอีกสายหนึ่งแล้วค่ะ
นะโอเค
คุณอนุชานะคะ
เชิญเลยครับ
ปรึกษาเรื่องของคดีความค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอนุชาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ้าวเชิญเลยครับ ฟังทางโทรศัพท์นะครับปิด
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียงที โอเคเชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับ
คุณอนุชาลดเสียงโทรทัศน์ก็ได้นะคะ ฟังทางโทรศัพท์
ครับผมครับผมสวัสดี
ค่ะ
โอเค
ครับครับ
ค่ะ
ครับ ว่าไปเลยครับ ถามมาเลยครับ
ครับผมพอดีอย่างนี้นะครับผมเป็น ผู้ใหญ่บ้านบ้านนอกนะครับ
อืม
ค่ะ
คราวนี้มีปัญหาตรงนี้นะครับคือ เด็กๆนะครับอายุยังไม่เกิน15 ปีนะครับถือว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับ
ไปไงพา
ค่ะ
พอดีไปม
ลูกสาวเขาหนีหรือไง
ี คดีพรากผู้เยาว์กัน
นั่นไงนึกแล้วแล้วยังไงต่อ
บ่อย นะครับบ่อยมาก
อืม
ถ้าที่ทราบเนี่ยคือ3
ค่ะ
ครั้งแล้ว
อืม
เรื่องนี้ถึงโรงพักตลอด และก็เคลียร์กันตลอดนะครับ
อืม อืม
ค่ะ
คราวนี้มาครั้งนี้แหละครั้งที่3เนี่ย
อืม
บังเอิญมาเป็น ลูกหลานของผมที่ไปเจอปัญหานี้เคสนี้เข้านะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
เขาก็ให้ผู้ปกครอง รับผิดชอบ
อ่า
กันอาจจะเสียหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ่า
ค่ะ
เขาก็จะรับผิดชอบตรงนี้เลยคราวนี้ผมความรู้สึกของผม ไอ้เคสอย่างนี้เด็กที่อายุไม่ถึง แล้วไปมีเพศสัมพันธ์กับชายหนุ่มทั่วไปเนี่ย
ครับ
แล้วเอาเรื่องกันอะไรกันอย่างเงี้ยมัน
อืม
ครับ
ผิดกฎหมายอยู่แล้วเราไปปฏิเสธนะครับฝ่ายชายเสียเปรียบนะครับ
อ่า ค่ะ
แต่คราวนี้ถามว่าแต่กรณีอย่างนี้ผู้ปกครองก็รู้เห็นเป็นใจว่าบุตรของตัวเอง มีพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
เราสามารถจะเอาความผิดกับผู้ปกครองได้ไหม
อ๋อหมายความว่ากำลังถามว่าไอ้พ่อแม่ผู้ชายเนี่ยรู้เห็นเป็นใจให้ลูกไปทำบัตรสีบัตรเหลืองเนี่ยนะ
อืม ค่ะ อื
ไม่ใช่ครับพ่อแม่ผู้หญิงครับ
ม อ๋อพ่อแม่ผู้หญิงเหรอคะ
พ่อแม่ผู้หญิง
ครับผม
โอ้
อ๋อนะคะ
มันไม่ใช่แล้วนี่พ่อแม่ผู้หญิงให้ลูกไปทำมาหากินว่างั้นเถอะ
มันพฤติกรรมมันออกไปทำนองนี้ครับ
อ๋อนะคะมีความผิดไหม
ตอนนี้คือผมไปถึงตำรวจปั๊บเนี่ยนะครับเด็กอายุไปถึง15
ค่ะ
มันยอมความไม่ได้
ผู้ชายช่วยอย่างเงี้ย
อืมอืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันยอมความไม่ได้
ค่ะ
ครับ
และตำรวจเขาปล่อยให้ยอมได้ยังไงหรือตำรวจได้ด้วย
ผมตอนนี้
<chuckles> ค่ะ
นะ
อืมนะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะมันยอมความไม่ได้คดีกระทำชำเราเด็กอายุต่ำกว่า15ไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ครับผม
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคดีนี้ต้องดำเนินคดีไปจนถึงที่สุด
โอ
อืม
แต่ถ้าพฤติ้กรรมของฝ่ายหญิงเนี่ยทำบ่อยมากหลายครั้ง3ครั้ง4ครั้งเนี่ย
ค่ะ
ครับครับผม
ไอ้กรณีอย่างเนี้ยนะครับผมว่าฝ่ายชายไม่ต้องยอมหรอก
อืม
ครับ
นะไม่ต้องยอมปล่อยให้ไปสู่ศาลน่ะจะดีกว่า
ค่ะ
ครับครับผม
ทีนี้พอไม่สู่ศาลเนี่ยมันไม่มีใครเปิดเผยไง
อืม
นะ
ค่ะ
ผมก็ไม่โทษน้องเขา